สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจลูน่าทาทุกท่านนะคะ แล้วก็ มาแล้วค่ะ เรื่องราวอัปเดตดวงรายสัปดาห์นะคะ ของคนทั้ง 7 วันนะคะ ในสิ้นเดือนนี้เนาะของคนวันที่ 29 นะคะ ถึง 4 มิถุนายนนะคะ 2560 นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะลูน่าก็ขอสวัสดีชาวเพจลูน่าทาทุกท่านนะคะ ใน Facebook Fanpage นะ แล้วก็ สวัสดีชาวเพจของYouTube Channel ด้วย Channel ของช่องลูน่าทาโร่ทุกท่านเลยนะคะ ขอสวัสดีกันก่อนนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสปป.ลาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนทาง Twitter ด้วยเช่นกันนะคะ มีหลายช่องทางเลยนะ ตอนนี้ที่เปิดเนาะยังไงก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มต้นจากวันอาทิตย์เลยค่ะ ดวงของชาววันอาทิตย์จะเกิดอะไรขึ้นในสัปดาห์นี้บ้างนะคะดวงของชาววันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าคุณหวังเงินก้อนหรือเงินที่คุณจะได้รับเงินตกเบิกหรือเงินเดือนนะคะ ในสิ้นเดือนนี้คุณจะได้รับนะคะ เต็มจำนวนที่คุณต้องการนะคะมีเรื่องอย่างเดียวที่คุณให้เรามาระวังก็คือ เรื่องกระทันหันที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โดยที่ คุณอาจจะป้องกันแล้วแต่มันอาจจะ เรียกว่าอะไรอ่ะยังไม่พอนะมีเรื่องไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเรื่องของสัมพันธภาพนะคะ คนมีคู่ระวังเรื่อง มีการแบบ แฟนของคุณนะคะแอบไปคุยกับใครหรือ มีเพื่อนสนิทหรือคนรักเก่ากลับมาหาคุณนะคะ มีโอกาสนะคะ คนรักเก่ากลับมาหาคุณ หรือแฟนคุณนะคะ แอบคุยกับใครนะมามีความสนิทที่มากเป็นพิเศษนะคะ แอบ ดูหน่อยละกันเนาะแล้วก็ในเรื่องของคนโสดเองนะคะ ก็อาจจะมีรักเข้ามานะคะแบบการหันแบบไม่ทันตั้งตัวนะ แต่ว่าในที่นี้ก็คือดูเขาดีๆหน่อยละกันว่าไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาในตอนนี้เนี่ยเขาคิดยังไงกับเรากันแน่เขาอาจจะยังคุยกับคุณเป็นเพื่อนนะคะ เพราะในระหว่างนั้นเขาอาจจะคุยกับคนหลายคนก็เป็นไปได้นะคะ แต่ในสัปดาห์นี้ของคนชาววันอาทิตย์เองนะคะ ก็คือเด่นเรื่องการเงินมากๆนะคะ ก็คือเงินเดือน เงินตกเบิก เงินที่คุณทำสัญญาที่จะกู้ไว้หรือว่าโชคลาภนะคะนั่นมีส่วนนะคะ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณหวังนะคะ เรามาดูให้สรุปดีกว่านะคะ ว่าชาววันอาทิตย์นะคะสรุปแล้วนะคะ ในสิ้นเดือนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้คุณได้9นะคะ9 9 10 ดาบนะคุณได้10 ดาบขอโทษทีค่ะ10 ดาบนะหมายความว่ายังไงคะน่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่ทันตั้งตัวที่จะเกิดขึ้นนะคะ เรื่องบางเรื่องนะคะ ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะเรา เรื่องบางอย่างอ่ะบางทีอ่ะคืออย่างเช่นอย่างอ่ะเอาง่ายๆนะเรื่องสภาพอากาศลมฟ้าอากาศอย่างเงี้ยเราจะไปขัดขวางหรือห้ามมันให้ ตกฝนไม่ตกมันเป็นไปไม่ได้ถูกต้องไหม ดังนั้นก็คือเรื่องบางเรื่องอ่ะเราก็ควรจะปล่อยให้มันไปเป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะคืออะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอะเนาะคืออย่างที่บอกก็คือเรารู้ไว้ก่อนดีกว่านะคะเพื่อป้องกันตัวเองนะคะอย่างน้อยเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้นมันก็อาจจะทุเลาลงเมื่อถ้าเราป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะแต่ ในที่นี้แล้วก็อย่างที่บอกค่ะให้ ระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์นิดนึงนะคะอาจจะมีเรื่องคนที่3เข้ามานะคะเข้ามาเอี่ยวทำให้สัมพันธภาพของคุณนะคะรู้สึกว่าแบบเอ๊ยยังไงนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องงานจะดีนะคะคือหมายถึงว่าจะมีคนมาช่วยเหลือคุณมากกว่า1คนนะคะจะมาให้ช่วยเหลือนะคะแล้วก็อาจจะแบบมาเสนอความช่วยเหลือกับคุณด้วยอะไรอย่างนี้นะคะชาววันอาทิตย์ไงขอให้โชคดีค่ะต่อไปเป็นชาววันจันทร์นะคะอาทิตย์นี้นะคะในสิ้นเดือนนี้คุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสิ้นเดือนชาววันจันทร์สิ้นเดือนชาววันจันทร์นะคะมีโอกาสนะคะอย่างสูงเลยนะคุณได้ไปท่องเที่ยวนะคะ ท่องเที่ยวแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกอยากเป็นชีวิตอยากเป็นอิสระนะในที่นี้วันจันทร์นะคะมีความรู้สึกว่าไพ่สองอันนี้ออกมาหมายถึงว่าคุณแบบ รู้สึกว่าอยากจะออกไปท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาบ้างนะคะรู้สึกว่าโดนกักขังมาหรอหรือยังไงนะไม่รู้นะคือหมายถึงว่าคุณอยากจะเนี่ยตรงนี้ค่ะคือมีความแบบรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ภาพอาจจะเป็นครอบครัวนะคะหรือแฟนนะคะอาจจะมีงอนง้อกันบ้างมีงอนกันบ้างนะคะแบบรู้สึกว่าไม่พอใจกันแต่ไม่ได้ทะเลาะกันนะแต่จะเป็นงอนงอนกันนะคะค้อน ใส่กันโกรธกันบ้างอะไรบ้างนะ แต่ก็ไม่มีอะไรนะคะคนโสดเองตอนนี้รู้สึกว่ายังรู้สึกว่าสนุกกับการอยู่คนเดียวนะคะหรือว่ายังรู้สึกว่าอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่ยังไม่เป็นอะไรยัง happy นะคะอย่างการท่องเที่ยวนะคะการอะไรของคุณคือรู้สึกว่าคุณ happy มากนะคะ อาจจะได้ถ้าเรื่องของงานก็คืออาจจะได้ทำงานนอกสถานที่นะคะทำให้เกิดความสนุกมากขึ้นนะคะสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับคนในที่ทำงานนะคะแล้วก็อีกใจหนึ่งนะคะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานบางเรื่องที่มันไม่ใช่งานที่เราต้องแบกรับภาระหรือเราต้องทำอะค่ะก็ปล่อยมันออกไปนะคะมันไม่ใช่มันถึงเวลาที่สมควรที่คุณต้อง บางอย่างเก็บไว้บางอย่างควรปล่อยนะคะยังไงเรามาดูไพ่สรุปของคุณดีกว่านะชาววันจันทร์ชาววันจันทร์นะคุณใครได้ไพ่อะไรคะคุณได้ไพ่6เหรียญนะคะก็คือหมายความว่าไงคะเนี่ยค่ะตามนี้เลยก็คือคุณควรจะทำบุญบ้างนะคะทำบุญหมายถึงว่าเห็นไหมคะเห็นชายที่ถือตาชั่งไหมเอ่ยเขาให้เงินแก่ขอทานนะคะผู้ยากไร้นะคะขอทานเขาคือไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีอำนาจในทางการเงินใช่ไหมคะไม่มีโอกาสในด้านนี้แต่คุณเมื่อมีโอกาสแล้วนะคะเขาบอกว่าอะไรควรที่จะทำบุญบ้างนะคะและควรที่จะ แบ่งปันนะคะสิ่งที่คุณมีเหลือมีกินเหลือกินเหลือใช้แล้วนะคะให้กับผู้อื่นบ้างนะคะจะส่งผลให้คุณนะคะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองเนาะชาววันจันทร์ก็ควรทำบุญนะหน่อยเนาะในสิ้นเดือนนี้นะคะไหนๆก็จะไปเที่ยวแล้วก็แวะวัดทำบุญบ้างอะไรบ้างเนาะคะ ต่อไปค่ะชาววันอังคารเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ ชาววันอังคารนะคะอุ้ยโดดเด่นมากเลยในเรื่องของความสัมพันธภาพของแฟนนะคะ ถ้าเป็น คนที่กำลังคบกันอยู่ดูใจกันอยู่นะคะมีโอกาสที่จะลั่นรักทางวิวาห์หรือแต่งงานนั่นเองหรือคนที่ยังไม่ได้แต่งงานแต่ว่าคบกันอยู่ก็อาจจะถึงเวลาที่เหมือนจะเปิดตัวนะคะเปิดตัวให้ทุกคนได้รู้แล้วว่าเราคบกันนะคะเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้นะคะในส่วนของคนมีคู่เองนะคะก็คนโสดสิเนาะคนโสดเองยังรู้สึกว่าอยู่ได้นะคะรู้สึกเริ่มบรรลุถึงหลักธรรมะเริ่มบรรลุถึงสัจธรรมบางอย่างนะคะเหมือนผ่านอุปสรรคอะไรมานะคะแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคิดได้นะในที่นี้นะคะนะระวังเรื่องของการเรื่องความรักนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ โสดแล้วไม่ตั้งใจนะคะหมายถึงว่าไงหรอหมายถึงว่าคนโสดที่แอบไป คบกับใครแล้วแบบระวังแล้วกันนะเขามีเจ้าของอยู่หรือเปล่านะคะลองดูให้ดีก่อนที่จะเข้าไปคุยกับเขานะคะเพราะว่าไม่แน่ถ้าเขามีเจ้าของอยู่เราก็แบบ ไม่เสียมันมาเสียความรู้สึกอะเนาะนะ ยังไงก็ขอให้เจอคนที่ดีๆละกันนะคะเพราะว่าคุณเริ่มรู้สึกว่าบรรลุละบรรลุในที่นี้มันถึงอะไรคะคือคุณมองเห็นหลายๆอย่างในสัจธรรมที่ผ่านมาคุณเริ่มเรียนรู้ในสิ่งที่เดือนนี้ทั้งเดือนนะคะบอกคุณมานะคะชาววันอังคารคุณแบบเริ่มเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะในเรื่องของการทำงานก็ระวังเรื่องผู้ใหญ่เพ่งเล็งนะคะหรือว่าผู้ใหญ่จ้องนองจับจ้องอยู่อะไรอย่างนี้หรือมีข้อผูกมัดสัญญาอะไรนะคะในเรื่องของการเงินหรืออะไรหรือผลประโยชน์อะไรเงี้ยระวังนะคะอ่านดูให้ดีๆก่อนนะคะเพราะอาจจะเป็นสัญญาที่เป็นข้อผูกมัดคุณทำให้คุณไปไหนไม่ได้เลยนะหรือว่าถ้าคนจะเป็นแต่มันเป็นโอกาสดีสำหรับคนที่สมัครงานใหม่หรือหางานแล้วตอนนี้อยากได้งานหรือคนที่กำลังจะเรียนต่อนะคะหมายถึงว่ากำลังจะเรียน ต่อหรือ ยื่นใบสมัครเรียนนะคะก็คือจะได้นะเอาว่าอย่างนี้ดีกว่านะตีกันว่าอย่างนี้ว่าได้นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องคนที่เป็นมีงานทำแล้วเนี่ยก็คือระวังเรื่องสัญญาหรือเอกสารอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องผูกมัดแล้วคือยึดติดกับคุณไปอีกนานเลยนะคะยังไงดูไพ่สรุปกันดีกว่า ไพ่สรุปของคุณนะคะได้1ดาบนะคะหมายความว่าไงคะก็คือ สิ่งที่คุณอุปสรรคต่างๆนะคะคุณไม่ต้องกลัวนะยังไงคุณฟันฝ่าไปได้อยู่แล้วนะคะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคเข้ามานะก็คือว่าเขาบอกว่าให้คุณอดทนนะคะแล้วยังไงนะคะคุณจะผ่านไปได้ในสัปดาห์นี้นะคะขอให้สู้ๆค่ะ ต่อไปนะจนชาววันพุธกลางวันนะคะ พุธกลางวันในสิ้นเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะโอ้พุธกลางวันให้มาขึ้นมาแบบ สัจธรรมชีวิตมากเลยนะคือเอางี้ละกันคือในเรื่องของคนโสดละกันเนาะคนโสดตอนนี้เป็นช่วงของการมองหาแฟนมองหาคู่มองหาคนรู้ใจอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเริ่ม แต่ในการมองหาที่นี่เริ่มเขาเรียกว่าอะไรอะคือคุณมองหลายๆอย่างคุณมองโลกกว้างขึ้นนะคุณมองโลกแบบ ที่เข้าใจมากขึ้นว่าอะไรควรจะคู่กับอะไรควรจะเป็นอย่างไรนะอะไรที่จะเกิดขึ้นแต่ในระหว่างเรื่องงานในสิเรื่องงานนะคะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซ็นสัญญานะคะหรือว่าเรื่องเอกสารสัญญาเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลระมัดระวังให้ดีๆนะคะแล้วก็อ่านให้ละเอียดรอบคอบนะอาจจะตกอยู่ในอำนาจของผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใหญ่ที่เขาจะมาเบียดบังคุณมาเอารัดเอาเปรียบคุณได้นะคะในเรื่องของเอกสารสัญญาอ่านให้ดีๆก่อนที่จะเซ็นหรืออ่านให้ดีๆก่อนที่จะยื่นเสนอนะคะในเรื่องของงานเนาะแล้วเราคนมีคู่แล้วนะคะก็โอเคค่ะชีวิตช่วงนี้โอเคนะคะคือพยายามสร้างบรรยากาศให้รู้สึกดีนะคะก็ถือว่าโอเคมากนะคะแล้วก็มาเรามาดูไพ่สรุปกันดีกว่าคุณได้อะไรคุณได้ไพ่เหรียญนะ King of Pentacles นะคะหมายถึงอะไรไปถึงกษัตริย์ถือเหรียญหมายความว่าเรื่องเงินนะคะในสิ้นเดือนนี้คุณรอเงินอยู่หรือเปล่านะคะได้เงินนะคะได้เงินนะได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือในที่นี้นะคะอาจจะได้เงินจากทางบ้านถ้าคุณคิดว่าคุณขอทางบ้านหรือเงินมรดกนั่นเองอาจจะมีเงินเข้ามาค่ะมีลาภเข้ามามีเงินเข้ามาให้คุณในสิ้นเดือนนี้นะคะให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยอย่างโอเคเลยนะคะสบายเลยนะคะแค่ระวังอย่างเดียวนะคะคือเรื่องเอกสารสัญญานะคะคือชั่งใจนะคุณต้องตัดสินใจนะคะว่าคุณจะเอาเรื่องของความถูกต้องหรือเอาเรื่องของความถูกใจล่ะนะคะแต่ในที่นี้ลูน่าว่านะคะไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะดอกบัวสองดอกนะขึ้นมาเลยมันก็คงจะหมายความว่ายังไงอ่ะให้คุณคิดตัดสินใจดีๆนะคะเหมือนกษัตริย์ถือเหรียญได้ไหมคะคือช้าไม่เป็นไรแต่เราต้องคิดดีๆนะคะเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรคือคนเข้ามาหาคุณนะคะคือเขาคิดบางทีเขาคิดถึงเรื่องผลประโยชน์ก็มีนะยังไงก็คือ เน้นความถูกต้องไว้ดีกว่านะคะอย่างน้อยผลตามมามันก็คือก็ได้สิ่งที่ดีๆหรือสิ่งที่ถูกที่ควรละกันเนาะ ต่อไปนะคะ ชาววันพุธกลางคืนนั่นเอง ชาววันพุธกลางคืนนะคะโอ้เด่นมากในเรื่องของการเงินนะคะเรื่องการเงินการค้าขายหรือทำธุรกิจถ้าตอนนี้คุณทำธุรกิจอยู่นะคะรู้สึกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคุณมากๆนะคะมีคนมาสนใจนะในงานของคุณนะคะในสินค้าของคุณใน product ของคุณหรือว่าไม่ว่าคุณจะทำ เริ่มหรือคิดจะทำธุรกิจนะคะเป็นช่วงของ work มากคือเป็นช่วงของการได้เงินมาแล้วจะมาทำทุนนะคะเริ่มต้นทำงานทำธุรกิจนะคะหรือว่าถ้าไม่ใช่ถ้าคนทำงานด้านอื่นที่ไม่ใช่ค้าขายเป็นงานด้านราชการหรืองานประจำก็คือเป็นสิ้นเดือนของคุณนะคะเป็นสิ้นเดือนของคุณที่การคุณจะได้เงินรับเงินนะคะเต็มเม็ดเต็มหน่วยจากงานที่คุณได้ทำนั่นเองนะคะคือว่าคุณทำงานมาทั้งเดือนแล้วใช่ไหมนั่นคือสิ้นเดือนของคุณที่คุณจะได้รับเงินได้รับโบนัสหรือว่าได้สิ่งผลตอบแทนที่คุณทำมาทั้งเดือนนั่นเองเนาะในเรื่องของสัมพันธภาพเอาก่อนดูคนคุณมีคู่ก่อนนะคะถ้างอนง้อกันอยู่โกรธกันอยู่นะคะก็จงนะคะคิดนะคะใช้สตินะคะอยู่กับตัวเองนะคะแล้วคิดดูดีๆว่าสิ่งที่เขาจะเข้ามาหาคุณนะ คือมีความคือหมายถึงว่ายังไงคะหมายถึงว่าเขาโอเคไหมคุณจะจัดการยังไงแต่ในที่นี้นะคะคือมันมีในเรื่องของราวของสิ่งที่คลุมเครือสิ่งที่แบบอาจจะมีแบบว่าแฟนอาจจะมีเขาอาจจะไปมีสัมพันธ์กับคนอื่นหรืออะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ไม่มีก็ปล่อยผ่านนะแต่ถ้ามีในที่นี้หมายถึงคนที่เขาแบบเคยทำความผิดมานะคะ ถ้าคุณให้อภัยเขาได้ก็ควรจะให้อภัยกันเนาะคือคนรักกันความรักกว่าจะรักกันได้อะเนาะมันคือความทรงจำมันคือสิ่งดีๆที่เราสร้างกันขึ้นมาเนาะเราอย่าเพิ่งทำลายกันในวันเดียวนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ทะเลาะกันก็หมายความว่าก็คือเป็นเรื่องของการที่แบบอาจจะมีบางอย่างที่แบบคุยกันไม่ถูกใจไม่ถูกคออะไรแบบนี้นะแต่ขออย่างที่บอกละค่ะคืออย่าใช้อารมณ์ละกันเนาะเอาเป็นว่าคือเรามองเห็นความดีหรือสิ่งดีๆที่เขาทำมาแล้วเราก็มาชดเชยทดในสิ่งที่เขาไม่ดีนะคะบางทีอ่ะมันเป็นบางทีมันเป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบอะนะที่คุณคิดว่าแบบอยากจะผูกมัดหรืออยากจะอะไรสักอย่างอะแต่บางครั้งอะ มันก็ควรที่จะมองถึงอนาคตแล้วก็มองถึงตัวคุณมองถึงตัวเขาคิดกันให้กว้างๆละกันอย่างนี้ดีกว่าสำหรับคนโสดเองช่วงนี้โอเคนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะโชคลาภก็ดีนะคะแล้วก็เรื่องคู่เรื่องคนที่เข้ามาหาก็คือมีคนเข้ามาเยอะแยะค่ะตอนนี้นะคะนะมีถึงขั้นว่าแบบอยากจะได้เราแบบโดยการแบบโอ้ยในหลายๆวิธีเอาเป็นว่าคุณเก่งละกันคุณบริหารเสน่ห์ได้นะคะในเช้าวันพุธกลางคืนเรามาดูให้สรุปดีกว่า ให้สรุปคุณได้ Page of Pentacles นะคะคือมหาเลขถือเหรียญนั่นเองหมายความว่าไงคะหมายความว่าเดือนสิ้นเดือนนะพุธกลางคืนมีเงินมีได้เงินนะคะได้ลาภอย่างที่บอกว่าได้เงินเห็นไหมบอกว่าได้เงินได้เงินแล้วจึงได้เงินแน่ๆเลยแหละ แล้วก็มีลาภด้วยเล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่นะใครอยากจะ เสี่ยงโชคว่างี้ดีกว่า <laughs> ใครอยากเสี่ยงโชคนะเสี่ยงโชคได้นะคะมีโชคนะคะคุณวันพุธกลางคืนนะคะแต่ก็ไม่ได้ว่าได้เยอะนะเอาบอกก่อนนะคะนี้อย่าไปลงทุนมากนะคะเอาเป็นว่าทำงานได้เงินนะได้ผลมากกว่านะแต่ว่าก็พูดถึงว่ามันมีไพ่เงินขึ้นมาก็โอเคว่าคุณได้เงินนะคะยังไงขอให้โชคดีต่อไปเป็นวันพฤหัสนะคะชาววันพฤหัสจะเกิดขึ้นอะไรบ้างกับคุณในสัปดาห์นี้คือสิ้นเดือนนะคะชาววันพฤหัสนะคะโดดเด่นนะคะในเรื่องของอะไรเรื่องของสัมพันธภาพนะคะหรือว่าเรื่องของงานถ้าเป็นเรื่องของการทำงานหรือหา เป็นช่วงของการทำงานที่คุณเรียนรู้งานใหม่นะหรือว่าเจ้านายมามอบหมายงานให้คุณทำนะคะเป็นงานที่คุณไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ถนัด แล้วกำลังเป็นช่วงของการศึกษาค่ะเรียนรู้ศึกษาทันแต่ที่นี้นะแนะนำนะคะคือแนะนำให้ ศึกษากับรุ่นพี่นะคะหรือคนที่เขาเชี่ยวชาญหรือชำนาญกว่าเราเขาจะเข้ามาสอนนะคะอย่าเพิ่งไปเครียดนะคะอย่าเพิ่งไปเครียดนะอย่าเพิ่งคิดว่าทำไม่ได้อะไรอย่างนี้อย่าเพิ่งท้อนะคะ คุณมีความหวังอยู่นะคุณมองหาคนรอบตัวคุณดีๆยังไงมีคนที่จะเข้ามาค่ะเข้ามาสอนเข้ามาดูแลเข้ามาช่วยดูงานของคุณนะคะในส่วนของคนมีคู่เองก็คือเป็นช่วงของการศึกษาดูใจกันนั่นแหละเป็นช่วงของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะอาจจะมีบ้างที่แบบคือเราอาจจะคบกันมันอาจจะเลยช่วงสวีทไปแล้วก็ได้แต่มันเป็นช่วงของการที่เหมือนแบบเราคบกันเรารู้จักกันมากขึ้นนะคะเป็นการช่วงของการเรียนรู้การรู้จักกันมากขึ้นนะส่วนคนโสดเอง เป็นช่วงของการเหมือนส่องมองกันอยู่นะว่าแบบเอ๊จะเข้าไปหาดีไหมน่าหรือจะคบหรือจะยังไงเขามีคู่หรือยังเขามีแฟนหรือเปล่ามีคนที่ชอบหรือยังอะไรอย่างนี้นะเอาเป็นว่าเป็นช่วงของการเรียนรู้แล้วกันนะคะเรียนรู้รู้จักกันไปก่อนอย่าเพิ่งท้อนะคะอย่างที่บอกนะคุณพันวันพฤหัสสัปดาห์นี้รู้สึกว่าจะท้อนะ รู้สึกว่าจะแบบห่อเหี่ยวน้อยหดหู่อะไรอย่างนี้นะคะอย่าเพิ่งไป เขาเรียกว่าอะไรอย่าไปนึกอย่าไปดีเพรสตามสภาพอากาศนะเห็นมืดฝนตกนู่นแล้วรู้สึกห่อเหี่ยวรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวจังเลยนะไม่หรอกค่ะคนรอบตัวคุณยังมีมากมายนะคะที่เขาพร้อมจะดูแลหรืออยู่เคียงข้างคุณนะคะไม่ใช่ว่าคุณอยู่ตัวเดียวบนโลกนี้เนาะยังไงมีทุกๆคนนะคะคอยดูแลคอยอยู่เป็นเพื่อนนะเรามาดูไพ่สรุปกันดีกว่าชาววันพฤหัสนะมีโชคไหมอ้าวชาวพฤหัสมีโชคด้วยนะคะได้ Queen of Pentacles อุ้ยทุกคนได้ไพ่เหรียญหมดเลยนะทุกสิ้นเดือนนี้นะทุกคนมีโชคทุกคนนะคะได้เงินทุกคนเลยนะคะในทุกๆวันเลยนะดูน่าดีใจมากๆนะคะชาววันพฤหัสนะคะมีดวงของนารีอุปถัมภ์หรือมีโชคกับผู้หญิงนะคะลองเข้าหาผู้ใหญ่ผู้หญิงดูนะคะเขาจะให้โชคให้ลาภกับคุณหรือถ้าคุณคิดว่าคุณจะซื้อ เรียกว่าอะไรดีล่ะ ซื้อ ตัวเลขซื้อสลากซื้ออะไรก็ลองหาซื้อเจ้าที่เป็นผู้หญิงผู้ใหญ่ผู้หญิงคนแก่อะไรอย่างนี้นะคะผู้หญิงจะให้โชคกับคุณนำโชคเข้ามาให้คุณนะคะหรือในเรื่องงานเอาลูกพูดถึงเรื่องงาน ในเรื่องงานก็คือผู้หญิงนะคะจะเข้ามาช่วยเหลือผู้หญิงคนแก่หรือคนที่สูงอายุมากกว่าคุณนะมากๆเลยนะแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ อบอ้อมอารีเมตตาค่ะเข้ามาช่วยเหลือหรือคุณจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาก็ย่อมได้นะคะเขาช่วยเหลือได้ support คุณได้หรือว่าในเรื่องของการเงินเองก็เช่นกันนะคะขอให้โชคดีค่ะ ต่อไปนะวันศุกร์นะคะ วันศุกร์นะคะมีเรื่องอะไรของคุณนะเหมือนแบบว่า ชีวิตนี้คุณต้องผ่านไปได้หมายความว่าไงคือ อาจจะมีเรื่องเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะหรือไม่พอใจหรือรู้สึกว่าผิดหวังอะค่ะจนทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนต้องปล่อยแล้วอะคือมันถึงจุดจบแล้วอะแต่คุณก็คือว่าคุณเก่งนะคุณทำใจได้แล้วเพราะเหมือนคุณทำใจสักระยะแล้วหรือว่าคุณรู้มาแล้วอะเหมือนรู้เรื่องราวมาก่อนแล้วนะในเรื่องของเอาว่าเอาเรื่องของความรักก่อนนะคะคือคุณเหมือนรู้มาแล้วอะในสักระยะหนึ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะคุณเลยเหมือนแบบทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่าถึงจะเกิดอะไรขึ้นก็คือแบบ ก็เสียใจนะแต่ว่า ก็ไม่ฟูมฟายอะอะไรเงี้ยคือเรารู้แล้วเราทำใจมาระดับหนึ่งแล้วหรือคนที่คุณเข้าไปแบบ ให้ความสำคัญนะคะคือเขาช่วงนี้ไม่ให้ความสำคัญคุณเท่าไหร่นะคะหรือคนโสดเองนะคะคือแบบ เป็นช่วงแบบจะเรียกว่าไงนกหรอก็ได้นะประมาณนั้นคือเหมือนเราไปยื่นความสัมพันธ์ให้ใครหรือยื่นสิ่งดีๆให้ใครเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจไม่ให้ความสำคัญเราเท่าไหร่อ่ะ ในเรื่องของงานเองนะคะก็ถือว่าทำงานหนักอ่ะเหนื่อยนะคะในสัปดาห์นี้สิ้นเดือนนี้คุณเหนื่อยมากเลยนะรู้สึกว่าแบบอะไรก็ไม่ถูกใจแล้วยังต้องมานั่งทำงานเหนื่อยๆหนักๆอีกนะงานอะไรก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างเลยในสิ้นเดือนนี้นะคะไงขอให้สู้ๆนะชาววันศุกร์เรามาดูให้สรุปดีกว่าเนาะว่าคุณจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงนะคะโอ้ มีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยคุณนะโอ้ดีใจมากเลยนะคะ มีผู้ชายนะคะร่างขาวท้วมนะแก่กว่าคุณหรืออายุเท่าคุณนะถ้าในที่นี้นะคะคือเขาอาจจะเข้ามานะคะฟื้นฟูจิตใจของคุณนะให้คุณดีขึ้นนะคะหรือทำให้สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันตายไปแล้วอะ อะไรความรักหรอหรือว่าในเรื่องความรู้สึกบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันหายจากชีวิตไปนานแล้วนะคะเขาจะเข้ามาให้คุณกระชุ่มกระชวยนะแล้วเข้ามาจริงๆเข้ามาแล้วก็เข้ามาทำให้คุณเหมือนมันดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือในเรื่องของการงานนะคะคือเขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะเข้ามาช่วย ลองขอความช่วยเหลือจากเขาดูเถอะค่ะอาจจะเป็นรุ่นน้องหรืออาจจะรุ่นเพื่อนคุณนะวัยใกล้ๆกันกับคุณนั่นแหละนะเขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะไม่ต้องกลัวนะอย่าเพิ่งผิดหวังเสียใจนะอย่าเพิ่งทำตัวแบบว่าหมดแล้วฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้วไม่ใช่นะคะยังไงสุดท้ายจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะในเรื่องของโชคลาภยังไม่ใช่นะในของคนวันศุกร์เนาะแต่ว่าจะเป็นโชคลาภคนมากกว่าเป็นสัตว์สองเท้าเอางี้ดีกว่านะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องงานและเรื่องของความรักสำหรับคนโสดด้วยนะคะจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณนะโอเคนะคะขอให้โชคดีนะ ต่อไปสุดท้ายแล้วค่ะวันเสาร์ค่ะ นะคะ วันเสาร์นะคะอุ้ยมีเรื่องอะไรล่ะ มีเรื่องอะไรที่คุณขัดแย้งกันแล้วแบบต้องกระทบกระทั่งกันระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะคะคุณวันเสาร์นะคะรู้สึกว่าจะใจร้อนมากเป็นพิเศษเลยนะเหมือนอยากจะได้อะไรต้องได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีเรื่องขัดแย้งในที่ทำงานด้วยนะหรือไม่ก็เรื่องของคนรักเองนะคะคือคุณใจร้อนนะคะในเมื่อคุณอารมณ์ไม่ดีใจร้อนหงุดหงิดง่ายในอะไรในสัปดาห์นี้มันเลยส่งผลให้ทุกๆอย่างรอบตัวคุณนะคะ มันขัดแย้งกันหมดหรือมีเรื่องที่แบบคุณต้องทะเลาะหรือกระทบกระทั่งกันอะไรอย่างนี้นะคะแล้วแต่คุณมีลาภนะคะมีลาภหรือว่าคุณจะได้ของขวัญที่ถูกใจนะในเร็วๆนี้ด้วยแหละสิ้นเดือนนี้เลยแหละ สิ้นเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้าค่ะได้แน่นอนนะสิ่งคุณหวังอาจจะเป็นเงินก้อนนะหรือของที่ทุนรออยู่นะที่ถูกใจนะคะอาจจะเป็นของที่มีมูลค่าด้วยนะคุณจะได้รับในสิ่งนั้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเลยเรื่องการงานหรือเรื่องทุกเรื่องนะเรื่องความรักด้วยนะคะเนี่ยหนึ่งเลยนะคะเรื่องอารมณ์ระวังให้ดีนะคะคือระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของคุณก่อนเนาะคือทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะถ้าคุณอารมณ์จัดการอารมณ์มันได้นะคะนะไพ่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะเจ็ดดาบหมายความว่าไงนะคะเขาบอกว่าทุกอย่างนะคะถึงแม้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามขอให้เดินหน้านะคะถึงแม้มันจะช้าหน่อยนะคุณรู้สึกใจร้อนนะคะอย่างที่บอกคุณใจร้อนเลยนะแต่ว่าเขาบอกทำใจนิ่งนะคะเหมือนน้ำเย็นๆเหมือนน้ำนะคำดาวลงนะคะแล้วก็ใจเย็นลงนะคะทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะคุณอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งไปขัดแย้งกับใครอย่างถึงว่าอย่าไป ไฟกับใครเลยนะมันจะมีเรื่องนะในสัปดาห์นี้หมายถึงว่าทำให้คุณต้องแบบสู้ต่อสู้แข่งแย่งหรือคนที่ กำลังจะสมัครงานหรือกำลังจะเข้าสอบหรือกำลังจะเข้าเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องผ่านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณมีเรื่องที่จะต้องแบบฝ่าฟันหรือ คู่แข่งเยอะอะเอาว่างั้นอย่างเงี้ย แต่ยังไงมันต้องประสบความสำเร็จอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าผลงานที่คุณทำมานะคะจะส่งผลให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ โอเคนะคะทุกท่านนะคะก็จบลงไปแล้วเนาะสำหรับคลิปดูดวงรายสัปดาห์ของสัปดาห์นี้นะคะลูน่าขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้าไปคอมเมนต์นะคะกดไลค์กันนะคะชอบนะคะในแฟนเพจของดูดวงนะคะกับลูน่าทาโร่ด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับลูน่าในช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะถ้าชอบก็กดไลค์นะคะหรือเข้ามาทักทายใน description ด้านล่างได้นะคะลูน่าตอบทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์เช่นกันนะแล้วก็ยังไงก็ขอฝากนะคะช่อง Channel ของลูน่าทาโร่นะคะ LUNATRTAR นะคะช่อง Channel ลูน่าทาโร่ไว้นะคะให้ทุกๆคนด้วยนะคะ ยังไงในสัปดาห์นี้ลูน่าก็คงขอไปแล้วนะคะเรามาพบเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะแล้วก็รอดูคลิปใหม่ๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะสุดท้ายนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะทุกๆอย่างนะคะจะสำเร็จด้วยได้นะคะเมื่อคุณมีปัญญาและมีสตินั่นเองนะคะวันนี้ก็เพียงเท่านี้ละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ